สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ติง
ติ่งให้สุด
สู
เวลาสวัสดีค่ะชอบจ้อง
เออ เราต้องโฟกัสที่คนดู
ใช่
โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็กลับมาพร้อมกับ TREASURE MAP EP ที่ 46 นะคะ หลังจากที่ EP ที่ 45 เราไปดู เหมือนเป็น TMI ของแต่ละคนแหละว่าแบบแต่ละคนจะไปทำอะไรบ้างในแต่ละวันก็คือเหมือน ช่วงวันพัก เบรก
เออ มันพักเบรกจริงๆอ่ะ
ที่อาซาฮีไปนั่ง โซฟาเดียว
<laughs> ก็ไม่มีอะไรทำอ่ะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรให้ดูอ่ะ
เหมือนการแบบการทำ TMI ก็คือแบบเหมือนเป็นโจทย์ยากของ TREASURE
เออ
วันวันทำอะไรบ้างอะคะอะไรอย่างนี้
วันก็นอนก็เล่นเกม
ก็นอนก็อยู่สตูดิโอทำเพลงโน่นนั่นแต่ชอบมากเลยที่แบบมา spoil เพลงกัน
อู้ยเพลงโอ้โอ้ยเพลงจูน
ใช่ โอเค เดี๋ยวเราไปดู EP ที่ 46 กันดีกว่านะคะ ว่า EP นี้ TREASURE จะพาพวกเราไปทำอะไรบ้าง ไปกันเลยจ้า TREASURE MAP
ชอบสาวฟังไม่เบื่อ
แฟชั่นอะโดยอง
อ่ะเออ เออ อ่า อ่า
ไปไหนจ๊ะ ไปทำงาน
จ้ะ
내려갑니 다.
present จังเลยเนาะตึกใหม่เนี่ย
ขายทุกคนอะ
เออ เออ ห้องซ้อม TREASURE
โอ้ซ้อม TREASURE
ชอบความแบบว่าอ่ะพรีเมียมสุดๆคือถ้าเกิด
เออ
YG ออกแบบ
네, 여러분 들 안녕하십니 까?
มี
매주 일요일의 요 정 지훈입니
ศิลปิน
ศิลปิน
다.
ประมาณ 4-5 วงก็คือ
ใหม่
오늘의 컨 셉 은 복고풍과 약
4-5 ห้องเลยนะ
ไปจีบอกว่ามีเท่าไหร่อ่ะ
간 주근 끼 메이크업 입니다. 좋아하시겠죠?
ตึกใหญ่
จะเดย์เท่าไหร่อ่ะมาดิอะไรอย่างเงี้ย
좋아하실 거 예요.사 실 이거 제가 낸 아이디 어거든요.
ตึกก็ใหญ่อยู่นะใหญ่มาก ถ้าให้เทียบกับสเกลตึกเก่าอ่ะตึกเก่าแค่เนี้ย
เฮ้ย
좀 귀엽나요?
โอ้
주근기 잘 보이나요?
ย
저는 데모리딩 갈 준비하고 오늘 인기가요 잘 마무리하도록
อินทิกโย
하겠습 니다.
น่ารัก อืม
อ๋อโยชิอยู่สตู
ไม่ฟังหน่อยมีใครอ่ะ
그 작 업실 꾸 미는
<laughs> ชอบจัง
เสียงเอฟเฟกต์คือดีว่ะ
거 있잖아요. 아직 끝나진 않았어요.
เออ
근데 완성돼가고 있어가지고 이게 메인이에요. Yes! 너무 이쁘지 않아요?
คืออะไรอ่ะ
คมไปคมไป
이거 너무 귀 여워요. 살아있거든요.
เออ
죄송해요. 거짓말입니다. 하나 더 시킨 거 있었거든요.
คือ จำได้ไหมว่าโคมไฟเยอะมาก
이거 샀을 때 도 똑같아요.
ไฟเยอะมาก
이거 좀 더 큰 거인 줄 알았더니
อันนี้ที่เตรียมจะ
คืออะไร
이 것 도 똑 같아 요.
ใส่คือเยอะมากแต่ใส่ได้อันเดียวที่ EP ก่อนนู้นที่แบบมาจากสตู
열었거든요. 박스 를.
เออเออ
ใช่ไหมแบบที่จะมี
아,
สรุปใส่ได้อันเดียว
정말 무서워가지고
นั่งมอง
옆 쪽 에다가 했었어요. 쌘 노래 할 때
ไม่ให้มันนั่งมองใช่ไหม
여기에다가 놓고.
จ้ะถัดไป ถัดไป
ห้องปิงปอง
사옥에서 제가 보컬 수업 마치고 요시도 랩 수업을 마쳤는데요.
เคยสงสัยนะเขาอยู่ด้วยกันอะ
놀자고.
แบบไม่มีกล้องนะเขาพูดภาษาญี่ปุ่นให้กันปะ
ก็คิดว่าพูดแหละ
เหมือนแบบ เหมือนอย่างประเทศไทยอย่างเงี้ยคนภาคเดียวกันก็ยังพูดภาษาเดียวกันถูกป่ะเออ อะไรอ่ะ
อุ้ยชอบดังของโยชิ
ชนะชนะ
탁구는 끝. 수고. 우리. 당구는 요시가 이기겠지?
ทุกคนที่อยู่กับมาชีอ่ะคือน่ารักอ่ะ ทั้งตัวเล็ก
오!
อือหือ
อืม
오!
ไม่ตอนแรกอ่ะคือนึกว่า
좋은데? 이거 나 지는 거 아니야?
พวกกีฬาแต่ละอันนี้ก็คือแบบจัดเป็นห้องเลยที่เหมือนแบบว่ารวมกันอยู่แต่จริงๆคือไม่ใช่
오랜만에. 고마워요.
แย่ห้อง
เป็นห้องแยกห้องแยกพูลห้องแยกปิงปองคือแบบโอ้โห
เออ แต่น่าจะอยู่ในโซนเดียวกันอะชั้นเดียวกันนี่คือแบบอ่ะเอ๊ะอืม
เออ
โอ้
ว้าไม่ได้แล้ว
อ้าว
죄인 것 같아요.
เฮ้ยลุงว่า
실패해.
อ่า
เอ้ย
실패해.
โอ้ย
โอ้ย
지금부터 둘이서 밥 먹도록
กินข้าวกันเถอะ มีสองกล้องนะ
하겠습니다. 오늘의 메인. 그리고 이거 수프고 이게 탕수육이에요. 네. 맛있어요.
เพลงอะไรวะ
안녕 안녕.
เหมือนเพลงของวินเนอร์ไม่รู้มัน
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเหมือนได้ยินเสียงบ๊อบบี้
여기
설명을 해줘요.
เหรอ
산책하러 꼭 나왔던, 그죠?
ก็ รวมๆกัน
산책하러 꼭 나오고 밥 먹듯이 왔던 곳이었죠.
우리 연습생을 책임져줬던 빠방
한강공원
빠방
상수 내준미.
네들미.
네, 여기가 저희가 맨날 다니는 저기
네.
คือย้อนอดีตเห รอ
영등포가 보이죠? IFC몰이랑
สมัยเป็นเด็กฝึกอะไรอย่างเงี้ย
영등포 여의도.
여의도. 또 제가 맨날 필라테스 옛날 다닐 때 맨날 여기로 보드 타고 다녔거든요.
아, 그래, 맞아.
막 날아라 손오공급으로. 근데 여러분, 이번 주 트맵은 여러분들이 약간 재미보다는 그냥 저희 진짜 리얼함을 좀 봐주셨으면 좋겠어요.
네.
ตามมา
티로그잖아요?
네, 티로그고
ตอน
연습실에 나오지 않으면 저희 진짜 이렇게 살거든요.
맞아요.
근데 한강 이렇게 산책하는 거 진짜 1년 만에 나와봐.
ตอนแรกไม่ รู้สึกอะไรแบบเอ๊ะ เอ๊ะ
지금 오랜만에 나온다.
เอ้ยสองคนนี้นี่ หว่า
상황인지라 쉽게 못 나오는데
네.
오랜만에 나오니까 좋네.
여기를 말씀드리자면
아,
저희가 정말 귀여운 게요.
연습생 때
데뷔하기 전에 연습생 때 여기서 얼음땡하고
밤에 맞아.
네, 밤에 막
어두운데 막 우리 후레쉬 핸드폰 이렇게
후레쉬 켜놓고
두고서는 막 했었잖아.
그리고 여기 지금 가장 중요한.
อืม
자, 여러분들,
자,
언제 끊긴지 모르겠는데 저희가 S <laughs> 언제부터 끊긴지 레전드다.
잠깐만.
여러분, 저희가 SD 카드가 1시간이 최대인데
잠깐만.
근데 방금 봤는데 SD 카드가 꺼져 있는데 어디서부터 꺼진지 모르겠거든요. 나왔는데 꺼져 있었을 수도 있 고.
와, 우리 혼 잣말한 거잖아, 우리.
아니, 여러분 언제부터 꺼져 있었죠?
몰라.
근데 이거 무슨, 근데 제가 SD 카드 지금 5분밖에 안 남았거든요.
그러니까 이것도 5분 남았어요, 지금.
그러면 나머지 4분 동안 걸어볼까요?
ชอบเสื้อบอล
그래요?
열로 말하자면
แม่ง
제가 가끔 부산 내려갈 때 가끔 여기로 가거든요. 이쪽 루트 타거든요. 와, 어린 친구들 자전거 잘 탑니다. 시속 한 400 나와요 지금. 2분 남았습니다 여러분. 돌아갈까요? 2분 동안 돌아가는 거 찍을게요.
돌아가자.
제가 사실 오늘 어떤 계략이 있었냐면요, 현석형이랑 이게 산책하는 거 찍고 집 가서 저녁 먹는 거 약간 보여드리고 잘 자요 보여드리려 했는데
게임하는 거 보여드릴게요.
네, 잘 자요 보여드리려 했는데, 아, 여러분들 아이폰 이렇게 찍어도 TREASURE 쓸 수 있다는 거지.
Alright.
SD 카드 1분 남았으니까 끝났다.
와, 좀 깜짝 놀랐.
นี่ยังวะ
진짜 한 시 간만 저 열정 보이세요?
ใช้กล้อง
어떻게든 찍게 되 겠다는.
แบตกล้องหมดไงก็
네.
안 녕하세요.
แบบใช้กล้องโทรศัพท์แทน
제가 처음
ช็อกมิ้นช็อกมิ้น
은 아닌데
아니, 여러분들이 오해하고 계신 게 있는데요. 저는 민트 초코 아이스크림을 좋아하는 거지 막 민트 초코 김치찌개 이런 거는 안 좋아합니다. 먹어볼게요. 진짜 데리고 왔어요.
เออ กินทั้งช้อน
맛있죠? 민트 초코 맛있다니까요. 치약 맛 아니라니까요. 치약 맛이라고 근데 드시는 분들
เออเออ
<laughs>
치약 뭐 쓰시는데요?
เออ
막 공부해서 그래. 와, 맛있다. 호박고구마요. 아, 어머니 저 참. 어머니 호박고구마. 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 호박고구마.
leader สองคนนี้มันอะไรกันวะ
처음인데
เคมีเข้ากัน
เดี๋ยวอาซาฮีมุมเดิมไม่ใช่เหรอนี่
ยังอยู่ที่เดิมอ่ะ เออชุดเดิมมันเนี่ย
เออ
เออจ้า
아, 나 올릴까요? 어떻게 올리는 거지?
นี่ยังวะ
감사합니다. 트레저메이커 여러분들. 점심 뭐 먹었어?
<laughs> นี่ไง
คอนเทนต์ต่อกัน
사이 오늘 점심 뭐 먹었어? 저는 이거 먹었습니다.
อ่าก็คือ ทือเมย์ที่ไปเมนน่ะก็คือเนี่ยนะมาตอบแล้ว
사이 뭐해? 지금 뭐해?
<laughs> ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ไปต่อใช่ป่ะล่ะก็แบบเนี่ยมาตอบในคลิปนี้
잘 지내고 있습니다. 감사합니다. How are you? I'm fine.
<laughs> Bye thank you
ですか
เออเออ
今日です。 일본 휴가 동안
ผู้ชายสามภาษาแหละ
계속 즐거웠습니다.
เกา
매순간
ญี่ปุ่นอิง
ไอ
ภาษาไทยเพิ่มอีกสักภาษาไหมคะ
들으면서 마무리하겠습니다.
เอ้ย
อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวสอนให้
이게 맞는 건지 모르겠지만 일단 저는 할 만큼 했습니다. 할 만큼.
ยังอยู่ที่เดิมอ่ะ
밥을 먹어야 죠, 여 러분. 밥 먹어야겠다.
หิว
네, 밥이 왔네요.
ก็คือแบบไม่ต้องลุกอ่ะ
แก คือทุกอย่างอยู่ตรงนี้
우와! 우와! 캔 따개다, 캔 따개. 아니, 병뚜껑인데, 이거. 제가 이거 찍는다 고 준비해 놓은 거 보 세요.
ดมทำไมอ่ะ มันคือที่แบบใส่กระป๋องเนื้อให้
준비
ไม่รู้คุณได
성. 자, 오늘은 네, 삼겹살 도시락.
้
근데 이거를 저는 이거 밥 먹는데 3 시 간은 걸리 는 데,
พี่จะกิน 3 ชั่วโมงเลยเหรอคะ
메모리 칩이 1시간밖에 없는데 지금 30분.
พี่จะโชว์กิน 3ชั่วโมงเลยเหรอคะ
그러니까 15분 동 안
ทำไมอ่ะทำไมกิน3 ชั่วโมงอ่ะ
พี่จูนคะ
밥 먹 고.
คุณ
네, 여러분 이렇게 밥 세팅이 <laughs> 완료됐고요.
อุ๊ย
ห้องมันแคบ
ลืมสังเกต
아, 이거 ASMR 들 려드렸어 야 되는 데 다시 할게요.
เสื้อตัวนี้น้อง บอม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 สม
네, 여 러분 제 가 요즘 들은 생각이 있 어요.
น้องชื่ออะไรวะ น้องชื่ออะไรนะ
บน
이 세 상은
บนบน
บนบน
정답은 없 지만 진리는 있다.
เนอะ
정답이 없는 문제 에
บอนบอน
정답을 알려 하 면은
บนบน
정말 끝도 없는 것 같아요.
3 ชั่วโมงจริงๆแหละ
이 우물 안에 있을 때
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มกินเลยค่ะโมโม ขี้เมาเหรอพี่
퍼져 있으면 안 돼요. 아, 말을 너무 못 해버리네.
พูดอะ
다시 할게요. 그러니까 제가
เออ
아니 근데 이거 밥 먹어야 되는데 얘기로만 10분을 먹 었네.
<laughs> คุยมา 10 นาทีแล้วอ่ะ
아니 근데 이거 얘기가 너무 재밌어 버리는데.
ยังอีกยังไม่ได้กิน
네, 그런 생각밖에 없고요.
เออ อาจจะ
근데 계란찜이 진 짜 맛있 네요.
พูดต่อ
이거 미쳤나요? 계란찜님 진짜 미치셨나요? 큰일 났다. 5분 남았는데. 많은 분들께 너무 감사하다고 얘기 드리고 싶어요. 제가 음악을 지금 할 수 있다는 것과 TREASURE 메이커 분들도 있다는 게 진짜 이거는 축복이다 라는 생각이 들더라고요. 항상 기대에 못 미쳐도 저희 진짜 노력할 테니까 많이 지켜봐 주시고 그냥 이런 말 많이 하고 싶었어요, TREASURE 메이커 분들한테. 근데 이 게 다 나올 수 도 안 나올 수 도 있고 요.
สิ่งที่เราคาดหวังจากตัวศิลปินก็คือแค่หวังว่าเขาจะได้ทำในสิ่งที่เขาชอบ
<laughs> 저도 모르 겠고 요. 저는 진 짜
อืม
และแสดงออกมาให้พวกเราได้เห็นคือแบบ
행운합 니다, 여러 분. 그리고
แค่นั้นเลยเราไม่ได้แบบจะต้องไปจำกัดว่าเฮ้ยเนี่ยเราอยากได้หวังแบบนี้จากเธอจากเธอเธอนะคือแบบไม่เลยอ่ะ
이걸 보고 있는 여러 분들 도 행운 아예 요. <laughs> 오! 깔끔해. 뭐야 이 제? 렛츠
แค่นี้ก็พอใจอะ
해볼까요? 전거자. 여러분들,
ปั่นจักรยาน
มันคือแก๊งเด็ก
เออ แต่ก็คือ
산소가 부족하네.
พี่สองคนก็คือเดินมานะแต่นี้ปั่นจักรยาน
เออ
와, 소름 돋았어. 와, 대박이다.
อ๋อ
อือหือ
여러분들
ที่เดียวกัน
우리도 왔었죠?
อืม
네, 네, 왔었습니다. 가 나?
เหมือนเป็นสวนที่อยู่ใกล้ YG ที่สุด
โตะจองแจ็คปะเนี่ย
อะไรค่ะ
오오오오!
ว้าว
뭐야?
ไม่โฟกัสคนข้างหลังอะ
된 거 아니야?
ใจออกอะเออทำอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่
에이. 오.
ไม่ใช่
ไม่ใช่
이렇게 해야지. 뒤로 반대로 해야 지.
แต่แย่งซีนมากเลยอ่ะ
เออ
절대 안 돼.
แทนที่เราจะดูน้องโหนบาร์เฮ้อดู
เออ
아니, 그것도 힘 들어 보이는 데?
ข้างหลังอะไรอ่ะ
야, 잠깐만.
เอาใหม่อีกทีหนึ่ง
아니, 어떻게 그랬냐, 반대로?
เจ็บมือแล้วเนี่ยเหรอ
โอ
ว้าว
้
오.
ฮึบ
이거 뭔가 깔끔하진 않다?
เออ
그러니까요. 좀 약간 힘들어 보 이는데요?
โอ้เจ็บ ขา
그리고 약간 이제 누가 더 칼을 주 었나요?
อ้าเจ้ามาเรียนหนังสือ
약간 좀 공부가 좀 열심히 되는 것 같아요. 약간 아직 시작한 지 17분밖에 안 지났는데
อยู่มอต้นใช่ไหม อยู่มอปลาย
มปลายแล้
อ๋อ
ว พี่มสี่แล้วไปเรียนโสภาแล้ว
โอเค
드디어 5분이 됐다.
เออ
좀 쉬는 시간 좀 가질게요.
เป็นพี่มปลายแล้ว
หลับแล้ว
와,
การเรียนออนไลน์เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากจริงๆแบบ
이 제 앞에 뭐 소설 하니 뭐 하니 해가지고 거의 한 30분을 끌어서
ไม่ เหมือนมันไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้อะ
원래 22분 정 도면 끝나는 데
ใช่
นั่งฟังเฉย
내일 할 게요. 빠이빠이.
ๆอ่ะ
TREASURE 메이커 여러분, 신고합니다.
น่ารัก
제 침대에서 안 나 오고 있잖아요.
ห้องใครอ่ะ
ห้องใจยอ
지금 5 분째 대치 상황인데 좀 나오라고요.
내 침대라고!
아, 나오라고!
아, 이렇게 분량 없는 게 아니라요.
มา
분량 없는 게 아니라 나오라고!
같이 있어요.
아, 자고 싶다 고!
มาเล่นห้องพี่อ่ะ
같이 자요 그러면.
นี่น้องขนาดไซส์จัมโบ้ใช่ปะ
자라고 안 했잖아요 근데.
잘라 했 어
อืม
거짓말하지
พอดี
요.
마 세 요.
กอดเลยอ่ะ
안녕하십니까 여러분들. 너무
3 ทุ่ม
นอนอย่างนี้เหรอ
제가 요즘 너무 좋아하는 노래, 제가 제일 좋아하는 핸드폰 게임이에요. 제 멤 버들을 찍은 동상이 되게 많 아요.
นี่เคยมีเพื่อนคนหนึ่งนะที่แบบว่า ของอะเต็มเตียงเลยแล้วก็คือแบบมีที่นอนคือแบบห้ามดิ้นอะ
อืม
เออ โอ้ย พี่แกล้งว่ะโอ้
คุณ
자, 이상으 로 저의 그런 하루 일과를 한 다 보여드리지 못한 것 같아서 좀 아쉽지만 그래도 어떠셨나요, 여러분?
Beautiful
카메라 꺼질 때까지 eye contact 하고 있죠. 3, 2, 1, 0, 땡. 5,
ฟรีมินิท
4.
안녕히 계세요. 네, 저희 아까 시호 형이랑 정우랑 같이 게임을 하고 와 서
ไอ อันนั้นใช่ไหม
굉 장 히
ที่แม่ฮารุโตะส่งมาให้
เออใช่ส่งมาให้
나 일본 라면이 딱 왔기 때문에 이거를 먹겠습니다. Let's go!
โอ
저희 다 완 성되었습니다.
้
완성되었습니다.
มันดู
ก็นั่นแหละมันไม่มีอะไร
มันดูจืดๆอ่ะ
맛있 게 먹어보도록 하겠습니다.
เออ ในกล่องเขาก็มีแค่รูปบ๊วยดองเนี่ยเหรอ โอ้โหคืออะไรอ่ะแข่งกินเร็วเนี่ยเหรอ
건배. 네.
짠.
เดี๋ยวที่หอก็ยังเป็นแก้ว
อืม
แก้วกระดาษ YG เหรอ
อืม
아저씨예요.
โอ้ยหิว ยัง
โอ้ย
ยัง
대박이네.
미토 파스타 라면.
아니, 여러분, 그때 그 우연히 먹었던 게 그 뭐야, 스파게티였던 거지.
엄마 요리 라면, 이거 라면.
แกล้งเหรอ
엄마 요리가 제일 맛있죠.
ยังอีก
빠밤. 편의점 음식 먹고 오늘 되게 편의점 음식이 먹고 싶어서 제가 오늘은 미역국이랑 버터 장조림 버터 비빔밥에 먹방입니다.
ส่วนใหญ่อะจะเป็นแบบของสำเร็จรูปเนาะ
장조림과 계란과 아주 조화가 미쳤습니다. 여러분 미역국 한입 하실래요? 아, 그리고 아까 빠팅이 있는데 오르나미 땡. 제가 매번 비타민을 항상 먹는다 하지만 정말 비타민이 필요해요. 제가 피곤할 때 비타민을 먹어야지 몸이 돌아갑니다.
สปอนเซอร์ต้องเข้าเลย
네, 이제는 이제
เยดาม
촉망받는 이 YG 프로듀서 분들과의 미팅이 있어가지 고
โอ้โห
진행해보 도록 하겠습니다. 안녕하세요.
아, TREASURE.
อ๋อ
โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์
TREASURE 많 이 사랑해주세요.
อันยอง
감사합니다.
들어가세요.
네, 다음 프로듀서 만나러 가보겠습니다.
ใครอ่ะ โยชิ
โอชิเออ
안녕하세 요.
โอชิอยู่ทุกที่เลยเนาะ
저 오늘 인사드리려 고 온 TREASURE 방 예당입니다.
วันเนี้ย
아, 이 거구나.
아, 이겁니다.
맞는 노래를 한번 들려드려 보겠습니다.
R&B อะ
발라드 하나 있거든요.
อยากมีห้องแบบนี้จังเลยอ่ะ
ประหลาดของเยดำ
Born to Love You
เพลงนี้มาอีกแล้ว
เหมือนเป็นเพลงโชว์เสียงอะ
뭐랄까요?
ให้ขัดมูดมากเลยอะ อะไร
โอ้ยจังหวัด
아, 이것도 레전드긴 하다. 이거 진짜 귀엽지 않아요?
แกล้งน้อง
너무 벌써
โอ้ยน้องน่ารัก
너무 귀엽게 저 보고 있길래 제가 찍었어요. 아, 약간 소감은 좀 아쉽네요, 제가. 아, 좀만 더 구체적으로 계획을 짜고 했었으면은 좀 한 시간 분량을 멋지게 채울 수 있었었는데 어젯밤에 어떻게 제가 찍었는지 기억이 안 나요. <laughs> Bye.
2분이네. 큰일 났다.
โยชินี่คือโผล่ของทุกคนเลยนะ
ร้อน เออ
한 명씩 셀프캠을 받았는데요. 어땠어요?
저는 자신이 없어요.
<laughs> 역시 TREASURE는 12명 같이 있을 때가 재밌는 것 같아요.
12명이 있어야지 우리
네, 딱 트레저인 것 같아요.
잘. 그러면 1분 남았으니까 한 바퀴 돌까요?
여기 뛰면서.
เดินเล่นใน YG นี่ก็คือแบบ หมดไปละ
오늘요 진짜 수업도 하고 연습도 하고
그래서 네, 이렇게 평범한 일상을
หลงได้เลยอ่ะ
찍었는데 이것도 하나의 행복이에요.
맞아요.
맞죠?
지금 10초 정도 남았겠죠?
그래서 네.
여러분 항상 감사합니다. 감사합니다. 자, 다음 영상에서 만나요. 바이바이.
บ๊ายบาย
언제 꺼지 지 이거? 없네.
โอ้
Treasure Map
คือแบบ
ก็คือเหมือนเป็น TMI อีก
เวอร์ชันหนึ่งนะคะที่แบบค่อนข้างยาวนะคะ
เป็น T-Rock วันว่างๆ หรือเปล่าไม่รู้ โอ้วันพักผ่อนแหละ วันพักผ่อนของ TREASURE อยู่สตูบ้าง ไปเดินเล่นโน่นนี่นั่นกินข้าวอยู่หอพักอะไรอย่างงี้
ใช่ อืมอืม
น่าจะต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วด้วย เหมือนกันคล้ายๆกัน
ใช่มันก็ต่อเนื่องกันแหละแต่ว่ารู้สึก EP ที่แล้วนี่จะเป็นแบบกล้องของใครของมันแบบไม่ได้มาเจอกันขนาดนี้เนอะ
<laughs> แต่ชอบ
โยชิ
ความอาซาฮี คุ้มสุด
อยากรู้อะไรถาม
<laughs> อาซาฮีคือแบบคุ้มสุดถ่ายตั้งแต่ EP ที่แล้วใช่ไหมก็คือแบบ มาพอแบบไปโพสต์รูปลงโซเชียลอย่างเงี้ยก็แบบถึงเมย์ก็มาคอมเมนต์อ่ะโอเค อาซาฮีก็มาตอบให้แล้วนะคะ <laughs>
มาม่าหนึ่งถ้วยหากินได้สองคลิปเลยจ้า
ชอบ ใช่ หากินง่ายมากอาซาฮี
ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากเลย
ชอบ ก็สบายๆนะคะสำหรับ EP นี้ก็ไม่มี mission หรือว่าแบบกิจกรรม adventure อะไรนะคะ แต่ก็
อืม
มาได้รู้จักกับ TREASURE ในอีกมุมหลายๆมุมนะคะเฮ้ยแต่วันนี้ไม่เจอจองอู เอ้ยเจอ
ใช่ เจอ
อยู่
เจอสิเจอเจอ
เจอนิดเดียวไปเล่นสวนสาธารณะโอเค
เออ แต่ยักษ์ก็เจอ
เจอ
เจอก่อนนอน
เออเอ้ยเฮ้ยแต่มันเหมือนแบบไม่มีกล้องของ
อืม
ไม่มีกล้องแยกไง ไม่มีกล้องเดี่ยวของจองอูมันก็เลยเหมือนแบบอ๋อจองอูหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือมีเออ
ไปปั่นจักรยานแค่นั้น อืม
โอเคก็สนุกดีนะคะ แบบมานั่งดู TREASURE ทำโน่นนี่นั่นกัน
ใช่
สบายสบาย
ใช่ใช่
เป็นวันสบายสบายอีกวันค่ะ
ชอบไงเราชอบคอนเทนต์ที่แบบ TREASURE สบายๆเพราะเราก็รู้สึกแบบสบายตามอ่ะ
ใช
เราแบบไม่ต้องลุ้นไม่ต้องแบบอะไรเยอะเราชอบ
่ <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวไว้มาเจอกันอีก EP หน้านะคะว่า TREASURE จะพาพวกเราไปทำอะไร
เอ้ยกิจกรรมอย่างนี้เลยเหรอ
เออ TREASURE Map
วันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบา
อันยอง
ย
트레저와 함께 달려. Ready for action, let's go. 트러블 물을 찾으러.